ลักษณะมือที่บอกถึงแนวอาชีพการอยากมีอยากเป็นอยากทำในสิ่งที่ตัวเองเลือกและการเลือกที่จะเป็นนายของตัวเอง สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูลักษณะมือและเส้นที่บ่งบอกถึงแนว การเลือกวิถีชีวิตอาชีพการงานของตัวเองการอยากมีอยากทำเป็นในลักษณะของอาชีพส่วนตัวนะครับไม่อยากเป็นในลักษณะรับจ้างใครนะเส้นบนฝ่ามือนี่มันบอกแนวชัดเจนก็คือมือลักษณะ ตามที่จะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกที่เห็นชัดก็คือลักษณะมือนี่แหละ อยู่ในกลุ่มของมือผู้บริหารนะครับด้วยลักษณะเนื้อบนฝ่ามือก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ทุก เนิน สมบูรณ์ดีนะครับสมบูรณ์ดีอยู่ในภาพรวมๆนะอาจจะมี ล้นๆหน่อยก็คือเฉพาะตัวนี้มันพูดถึงเรื่องอารมณ์ความ อยากจะสำเร็จ ในด้านของธุรกิจการค้าการลงทุนนะครับในส่วนที่มันเป็นเนื้อ เบียดมาทางเนินพุทธนี้นะครับ เมื่อดูประกอบกับนิ้วนางที่ค่อนข้างจะดูยาวกว่านิ้วชี้สักหน่อยนึง อันนี้มันก็เน้นย้ำมาด้านของการเงินการลงทุนความสำเร็จนะครับต้องการชื่อเสียงหรือการยอมรับ ในสังคมในลักษณะของการประสบความสำเร็จด้านการ ทำมาหากินนะครับถ้าทำงานมีลักษณะตำแหน่งก็คือต้องการยศขั้นตำแหน่งนั่นแหละ ถ้านิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนางมันก็จะกลายเป็นคนที่ชอบสั่งชอบ ออกอำนาจมากกว่านะครับ แต่เมื่อนิ้วนางมันเด่นกว่าเนี่ยมันเลยเน้นมาด้านของความต้องการความสำเร็จด้านการเงินการลงทุนมากกว่านะ แต่ว่าลักษณะทรงมือเนินบนฝ่ามือโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ทั้งมือซ้ายมือขวาแหละ ดูเงื่อนไขในเส้นนะครับ อย่างเส้นที่มันบอกว่าชีวิตต้องการความสำเร็จในลักษณะมีอาชีพเป็นของตัวเองเนี่ย มันก็จะเห็นได้ชัดมากในมือนี้ มันก็คือแนวทางของเส้นวาสนานะครับ ที่ ออกจากเส้นชีวิตเนี่ยแต่ละจุดเนี่ย1 จุด 2 จุดนะ จุดนี้กับจุดนี้มันก็คือบอกว่าในสิ่งที่ทำ มันจะยังไม่สำเร็จดีนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ย มันยังมีความล้มเหลวอยู่เนี่ยก็คือจุดนี้ณช่วงเวลาหนึ่ง ใน การงานที่ตัวเองเลือกจะทำธุรกิจที่จะทำเส้นนี้นะครับ แต่เส้นนี้มาเริ่มใหม่อีกทีหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวนี้สำเร็จเนี่ย ธุรกิจการลงทุนต่างๆเนี่ย ทำได้สำเร็จดี แต่เงื่อนไขมีเส้นนี้ มีก็หาใต้ เนินพุทธ ออกมาจากเส้นชีวิต มันพูดถึง สิ่งที่ต้องทำร่วมกันกับคู่ด้วย และความสำเร็จที่จะได้มาก็คือตัวเองต้องเป็นคนที่ ไปติดต่อเองนะครับ ติดต่อเองมีทักษะในลักษณะการเจรจา การค้าการลงทุนมันจะได้เส้นพวกนี้ สีเขียวเนี่ยใครที่มีเส้นลักษณะแบบมันค่อนข้างจะเป็นเส้นที่ใหญ่ชัดเจน มันเน้นในเรื่องของ การค้าการลงทุนนะการค้าการลงทุน เนี่ยพอมันจะได้เส้นนี้มาเสริมเนี่ย เส้นอาทิตย์ที่ออกจากเส้นธุรกิจนี่มันพูดถึงเรื่องความสำเร็จ มันพูดถึงเรื่องความสำเร็จ ในด้านธุรกิจการค้าการขายการลงทุนต่างๆ จุดที่เส้นเริ่มต้นมันเริ่มแต่อายุ24นะเนี่ยจุดเริ่ม23 24ขึ้นมาเนี่ยเป็นจุดสตาร์ทเรื่องแรกนะครับ เส้นธุรกิจบวกกับเส้นอาทิตย์มันบอกแนวถึงความสำเร็จ ด้านธุรกิจการเงินการลงทุน การค้าการขายนี่แหละ มันบอกแนวว่าอย่างนั้นก่อนนะมันบอกแนวทางไปทางที่ดีก่อนส่วนมันจะเป็นไปแบบไหนเนี่ย มันก็ต้องไปดูมือขวานู่นแหละประกอบ แต่ในที่นี้มือซ้ายมันบอกว่าดีไว้ก่อนนะครับ ในมือข้างซ้ายที่บอกว่าธุรกิจงานบางอย่างที่ทำจากเส้นนี้บอกว่ามันจะยังมีความล้มเหลวไปก่อนนะเมื่อดูประกอบกับเส้นสมองนะประกอบกับเส้นสมองเนี่ยมันมีเรียกว่าการตัดสินใจที่เร็วอยู่นะครับ แนวของเส้นสมองค่อนข้างจะดูเป็นเส้นตรงๆแข็งๆฉีกมานี้แล้วค่อยมีเส้นที่สองก็มาลงมาข้างล่างนี่ว่าตัวนี้เป็น ตัวคิดใหม่ต่อยอดใหม่ตัวนี้เป็นตัวพาให้เร็วก่อนในด้านของธุรกิจที่มันเชิดเข้ามานี้ ต้องการความสำเร็จที่เร็วๆหรือการลงทุนในระยะ ในลักษณะการงานที่ คาดหวังเป็นลักษณะคาดหวังการเก็งกำไรที่สูงนะ เมื่อทำไปสักระยะหนึ่งอย่างนี้ มันอาจจะเกิดจากปัญหารอบนอกแหละธุรกิจภายนอกไม่ดี มันเลยมากระทบกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เลยต้องอาจจะมีเกณฑ์เลิก งานบางอย่างไปแล้วค่อยมาเริ่มใหม่ไปดูประกอบมือข้างขวาเนี่ยมันชัดอยู่ มันบอกแนวเดียวกันก็คือเส้นวาสนาเส้นนี้ ที่มันลากมาแล้วมาขาดมันมาขาดแล้วก็มาต่อขึ้นมาอีกทีหนึ่งตัวนี้ นี่คือเริ่มใหม่ตัวนี้คือเริ่มใหม่แต่ยังไงก็สำเร็จ เห็นไหมวาสนามือขวาเนี่ย โดดเด่นกว่ามือซ้ายด้วยซ้ำ เรียกว่าการเริ่มใหม่ได้ดีกว่าครั้งแรก รวยขึ้นกว่าเดิม สามารถที่จะเดินต่อในทาง ธุรกิจส่วนตัวได้นะครับแต่จุดนี้ที่มันมาเนี่ยมาหยุดแค่นี้เมื่อได้ประกอบกับเส้นคิดมันเลยเหมือนเป็นลักษณะเป็นเกาะ การมีเกาะ เปิดเนี่ยมันเลยพูดถึงความล้มเหลวครั้งแรกที่จะต้องเกิดขึ้นซะก่อนสักอาชีพก่อนนั่นเองนะครับ คือแนวมือมันบอกอย่างนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่มันเด่นมากในมือนี้ก็คือด้านของธุรกิจ ด้านธุรกิจที่ทำเนี่ยตัวนี้เนี่ยลากจากเนินหลักฐานเกี่ยวกับ สิ่งที่ทำในหลักฐานของตัวเอง หรือทำร่วมกับครอบครัวนี้ได้ตัวนี้ เป็นเส้นที่สวยนะเส้นยาวๆจุดนี้ที่มันเกิดบนเส้นสมองเนี่ยคือความเชี่ยวชาญความชำนาญหากทำไปเรื่อยๆแล้วมันจะเก่งไปเรื่อยๆ แสดงว่าคนคนนี้เกิดมาเนี่ย อารมณ์ความรู้สึกมันบอกว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนั่นแหละเพราะเส้นมันส่งมาตั้งแต่ แรกแล้วนะครับ แนวทางของเส้นเนี่ย เดินทางสายนี้ต่อไปยังไงก็ไม่ผิดนะ ยังไงก็ต้องสำเร็จ ดีขึ้น รวยขึ้นกว่าเดิม แน่ๆ เพียงแต่ว่าเขามีสัญลักษณ์ที่เป็นกากบาทในมือเนี่ยมันไม่ง่าย เพราะไอ้การที่มีกากบาทในมือเนี่ย มันบอกแนวการสู้ชีวิตอยู่แล้ว ไม่มีใครได้อะไรมาง่ายๆฟรีๆคนที่มีกากบาท บนฝ่ามือเนี่ย นะครับมันก็คือภาระสิ่งที่ต้องแบกรับคือความกดดันก่อน สู้ก่อนค่อยได้สำเร็จทีหลัง ไอ้ส่วนเรื่องของสิทธิพิเศษที่ได้มาจากกากบาทนะมันก็อีกเรื่องหนึ่ง สิทธิพิเศษมีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรนะ มันคนละเรื่องนะ กับการ ที่จะทำงานเนี่ยนะเพราะกากบาทในมือมันมีจุดอ่อนของมันอยู่ คนที่มีกากบาทในมือไอ้ตัวนี้มันจะบอกถึงลางสังหรณ์มีเซนส์อะไรที่ดีๆแม่นๆเนี่ย มันต้องใช้ชีวิตอยู่ในลักษณะ ไม่ได้ไปทางโลกมากจนเกินไป มันต้องมีลักษณะสวดมนต์ไหว้พระการทำบุญที่เป็นลักษณะประจำต่อเนื่องกันอยู่เสมอๆไม่ขาดไม่ห่างนาน มันถึงจะเป็นอะไรที่มาเตือนตัวเองได้ดี ถ้ามุ่งเน้นไปทางโลกมากเกินไปมันออกจากแนววุ่นวายซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะเส้นทุกเส้นบนฝ่ามือไม่มีเส้นไหนดี 100% อย่างต้นเส้นวาสนามือข้างขวาในตำแหน่งที่มันเกิดเนี่ยทั้งอยู่ในเรือนหลักฐานและเรือนภูโตด้วยนะครับมันพูดถึงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น ในด้านของสิ่งที่ทำในหลักฐานเมื่อมันขาดมันมีลักษณะเสียหายก็ย่อมพูดถึงความ ล้มเหลวก็ย่อมมีซ่อนอยู่นั่นเองนะ ต้องมาปรับเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนอาชีพ แต่ยังเดินอยู่ในสายที่ว่าต้องการความเป็นอะไรที่ส่วนตัวอยู่เหมือนเดิม แค่มันเกิดที่เส้นชีวิตมันก็บอกว่าพึ่งตัวเอง อยู่แล้วนะ จะสำเร็จอะไรได้มาเนี่ยมันต้องพึ่งความสามารถตัวเองทักษะฝึกฝนของตัวเองฝีมือตัวเอง พอเส้นอื่นๆที่มันมีลักษณะเป็นตัวค้ำตัวสนับสนุน ดูอย่างแนวเส้นชีวิตเนี่ยเส้นชีวิตก็ฉีกมาเนี่ย แนวเส้นชีวิตเนี่ยก็ฉีกมาหาเข้าเส้นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจใช่ไหม ความคิดความอ่านมันไปด้านของธุรกิจล้วนๆนะครับ ดูเส้นอื่นๆที่มาเป็นตัวประกอบส่งเสริมได้นะครับก็คือเนี่ย อาทิตย์ก็สวยเส้นอาทิตย์สวยเนี่ย เส้นอาทิตย์นี่มีมันจะมีสองเส้นในเส้นหนึ่ง คู่ขนานกันมันให้ความรุ่งเรืองนะครับ มีความสำเร็จในเส้นธุรกิจฝั่งนี้ด้วยการคิดการวางแผนการเจรจาคำพูดนี่ เรียกพูดจาเป็นนะเป็นในลักษณะเชิงในลักษณะการต่อรองการอธิบายนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นเส้นที่มาส่งเสริมอีกด้านของเส้นอุปถัมภ์นะ เนี่ยก็มีเส้นที่สวยขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งเนี่ยหรือว่าได้มรดก แต่จุดนี้เส้นนี้มาเส้นหลักฐานวิ่งมานี่ นี่คือแนวของเส้นหลักฐาน ออกมาจากเนินหลักฐานออกมานี้ มันจะมาสัมพันธ์ถึงเส้นนี้ เส้นวิ่งเต้นมันพูดถึงเรื่องการเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากการติดต่อในลักษณะของ ธุรกิจการงานนะครับ เป็นเส้นวิ่งเต้นตัวนี้ หมายถึงการที่ตัวเองจะทำอะไรเนี่ยมันต้องพึ่งตัวเองการติดต่อเจรจาธุรกิจการงานการเดินทางไปที่นั่นที่นี่ บ่อยๆซ้ำๆในประเทศมากกว่า เป็นลักษณะ เดินทางในประเทศมาก นะครับ ต่างประเทศนานๆไปที ประมาณนั้น แต่จุดที่ต้องระวังเล็กๆก็คือมันอยู่ในเรือนอาทิตย์เนี่ยมันจะมีตัวนี้เป็นลักษณะเป็นเกาะ เล็กๆนะเป็นเกาะเล็กๆมันบอกถึงแนวช่วงอายุมันบอกอยู่ในช่วงถ้าหลังอายุ51ปี4เดือนเป็นต้นไป ไม่เกิน52ปี6เดือนนะครับ ต้องระวังเรื่องการใช้เงินการลงทุนต่างๆด้วย มันบอกว่าจะมีรายจ่ายอยู่สักหน่อยหนึ่งในช่วงนั้นเองนะครับ นี่ก็คือทั้งข้อดีข้อเสียในเส้นที่บอกนะครับ ในเส้นและเนินที่บ่งบอกความหมายนะ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
สำหรับมือที่บอกว่าการเลือกอาชีพในสิ่งที่ตัวเองอยากมีอยากทำอยากเป็นนะครับ อยากมีก็คืออยากมีกิจการเป็นของตัวเองนะอยากทำก็คือทำงานที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันทำลงไปแล้วมันจะได้ดีได้เงินนั่นแหละอยากเป็นก็คืออยากเป็นคนสำเร็จเป็นคนที่ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจการงานการลงทุนนะครับ นั่นแหละคืออยากมีอยากทำอยากเป็นเลยปฏิเสธการที่จะเป็นลูกน้องลูกจ้างใครนั่นเองนะครับสำหรับมือนี้นะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามดีเสมอมา พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ